สวัสดีครับทุกคนไปเที่ยวเชียงรายกัน มาแวะกินก๋วยเตี๋ยวครับผม ไปตักน้ำ แซนด์วิชตอนเที่ยงคืนครับผม อีกสามร้อยกว่าโล อืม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  ตีห้าห้าสิบห้าโอ้ย สวยจังเลย ว้าว ตอนนี้นะครับเรามาเดินดูรอบๆบ้านงานนะครับ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยบ้านที่เรามาเนี่ยก็คือเป็นบ้านยายแต่ว่าไม่ได้มานานก็เลยมาเดินดูรอบๆบ้านดูคือดอกอะไรป้าพามาเดินดูรอบๆนี่อันนี้คือวิวหลังบ้านนะครับ อันนี้คือก็จะเป็นที่บ้านยายเก่าแต่ตอนนี้รื้อบ้านไปแล้ว เรากำลังจะไปสามเหลี่ยมทองคำ ตอนนี้เราอยู่ที่สามเหลี่ยมทองคำตรงนี้นั่นเอง อันนี้คือที่สักการะบูชาพญาแสนภูนะครับผมเดี๋ยวเราไปไหว้กันดีกว่า เอาชานมเย็น วันนี้เรามาสั่งชานมเย็นนะครับ เมื่อกี้สั่งชานมเย็นไป กินสักหน่อย สดชื่นเลย
สดชื่นมาก
<laughs> สดชื่นแบบงงลอดท้องช้าง เรามาลอดท้องช้างกันดีกว่าลอดท้องช้างลอดท้องช้างเงอนี่พ่อเก็บขยะให้ด้วย ฝากถึงนักท่องเที่ยวทุกคนนะครับผม มาเที่ยวแล้วก็ทิ้งขยะให้ลงถังด้วย นี่คือสามเหลี่ยมทองคำนะครับผมที่เราบอกไว้เมื่อกี้ ซึ่งสามเหลี่ยมทองคำเนี่ย มันก็มาจากตรงนี้นี่เอง นี่เดี๋ยวจะให้ดูแต่ร้อน ร้อนมากๆเลยนะครับผม ร้อนร้อนร้อน นี่สามเหลี่ยมทองคำก็จะเป็นสามเหลี่ยมทองคำของสามประเทศใช่ไหมก็จะมีไทยแลนด์เมียนมาลาวนะครับฝั่งที่เรายืนอยู่นี่ก็คือประเทศไทยนั่นเองส่วนอันนั้นตรงนั้นก็คือพม่าอันฝั่งนู้นก็คือลาวนะครับผมเขาก็เลยเรียกว่าสามเหลี่ยมทองคำและแม่น้ำทั้งสองสายนี้ก็จะไหลลงไปก็กลายเป็นแม่น้ำโขงนั่นเองขอสักหนึ่งรูปแชะ
แป๊บนึงแล้ว
ในส่วนของการถ่ายรูปนั้น ก็คือ <laughs> My Selfie อืม ก็คือเรามาแค่แป๊บเดียวแล้วก็กลับเป็นทริปสั้นๆเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะครับผมแล้วเราก็จะไปในที่ต่อไปกัน <laughs> เดินไปเดินมาได้เสื้อตัวหนึ่ง
กลับบ้านไปซื้อไปทำเอา
<laughs>
กระเป๋าอะ
ก็คือเดี๋ยวจะเปลี่ยนใจเลยครับผม ไป ก็เมื่อกี้ <laughs> ไปไปมาๆก็ได้เสื้อตัวใหม่แล้วก็ใส่เลยเพราะว่าเดี๋ยวเรากำลังจะไปดอยตุงต่อ ไปกันเลยดีกว่า ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ ดอย ตุงใช่ไหม ส่วนแม่ฟ้าหลวง ตอนนี้เราอยู่ที่กาดดอยตุง โอ้โห
เราเลยค่ะกุหลาบก็มีค่ะ ชาก็มีค่ะ เมล็ดชาก็มีน้ำพริกป่าก็มี
ไอตัวน้อยตัวน้อย ตัวน้อยเดินตัวน้อยเดิน <laughs> นี่นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นสวนดอกไม้ของที่นี่ซึ่ง จะลงไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ดูอีกทีหนึ่ง อากาศดีมากๆเลย
ล้านช็อกโกแลต
นะ ตอนนี้เราอยู่ดอยว้าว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 ไปกันต่อ เลย ที่นี่นะครับคือดอยเวาดอยเวาแหล่งรวมซื้อของฝากจากหลากหลายประเทศ นะครับ ฝาก ข้าวซอยตับ วัดล่องคุณ เรากำลังจะกลับแล้ว